คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญสวนลุงมวลบ้านซำขี้เหล็กที่ลูกดกเต็มต้นแบบนี้ นะครับหลังใช้อะมิโนโปรตีนตาเข็มทอง โปรตีนตาเข็มทองครบจบในขวดเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทำใบทำดอกทำลูก ฉีดได้ทุกระยะเลยจบครบในขวดเดียวโปรตีนที่ครบทั้งสิบแปดชนิดแบบนี้ หาใช้ได้ไม่ง่ายนะครับที่จะทำให้พี่น้องประหยัดลดต้นทุนได้ผลผลิตแบบนี้จริงๆ นะครับที่สำคัญ ราคาไม่แพงห้ามพลาดท่านใดมีสวนทุเรียนอยากทดลองใช้ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าท่านจะได้ลองใช้อะมิโนโปรตีน สูตรเข้มข้นสิบแปดชนิดตาเข็มทองครบจบที่พืชนำไปกินได้ทันทีฉีดปุ๊บพืชก็เอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงที่สำคัญเป็นโปรตีนที่ครบทั้งสิบแปดชนิดพืชเขาจะได้ความสมบูรณ์ เติมเต็มให้พืช ให้เขามีพลังงานที่จะไปทำลูกทำดอกทำใบฉีดได้ตลอดทุกช่วงทุกฤดู โปรตีนสิบแปดชนิดตาเข็มทองผลลัพธ์อย่างที่เห็น ดกเต็มต้น ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปชมสวนไหนคอยติดตามดีๆขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ชมคลิป ดีๆแบบนี้สำหรับสวนทุเรียนสวนนี้ ผมพามาชมบ่อยนะครับเพราะว่าประทับใจ ตั้งแต่ใช้ครั้งแรกและ ลูกโตขึ้นโตขึ้นสวยขึ้นทุกวันที่สำคัญต้นก็แข็งแรงขึ้นใบสวยขึ้น แถมยังผลผลิตยังเหนียวแน่นไม่หลุดร่วงนะเจอพายุเจอฝนเจอลมก็ยัง อบอุ่นใจได้ไว้ใจได้นะครับหลังใช้ ลุงก็ประทับใจนะครับใช้ต่อเนื่องมาจนกระทั่ง ลูกโตนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยติดตามนะครับแต่ละสวนและก็คอย เอาข้อมูลมาฝากพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับหลังจาก ที่ใช้กันและได้ผลอย่างไรบ้างผมก็จะพา มาชมเป็นระยะนะครับว่า ทุเรียนดกแบบนี้ทุกท่าน อยากให้ทุเรียนท่าน สมบูรณ์แข็งแรง เราก็จะได้ ประหยัดลดต้นทุนนะครับได้ผลผลิตดีๆแบบนี้ ให้ลอง ลองดูนะครับว่า อะมิโนตราเข็มทองเนี่ยเป็น สูตรพิเศษนะครับที่ช่วยให้พี่น้องชาวสวนประหยัดลดต้นทุนได้ สำหรับคลิปนี้ฝากให้พี่น้องลอง ติดต่อสอบถามเข้ามาผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมทุเรียนโทรมก็ช่วยได้ฉีดบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงดอก บำรุงลูกได้นะครับโปรตีนครบทั้งสิบแปดชนิดที่พืชเขาต้องการนะครับเพราะว่าเป็นจุลินทรีย์ที่สกัดจากธรรมชาติใช้แล้วได้ผลแบบนี้ครับยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราใช้ไปก่อนนะครับดูว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะใบเนี่ยใบสวยขึ้นลูกสวยขึ้นต้นสมบูรณ์แข็งแรงฉีดได้ทั้งต้นเล็กต้นโตนะครับต้นใหญ่ต้นโทรมติดลูกหางแย้เปิดตาดอกบำรุงดอกได้ครบจบหมดในขวดเดียวห้ามพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพามาชม เรื่อยๆเดี๋ยวคอยติดตามว่า ผมจะพาไปชมสวนไหนต่อ ห้ามพลาดนะครับติดตามดีๆอะมิโนโปรตีนตาเข็มทองเพื่อพี่น้องเกษตรกรยุคใหม่เกษตรแนวใหม่บายเข็มทองผมโค้ชนิว ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้คอยติดตามกันดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เข็มทองเข็มทองมาแล้ว มาช่วยพี่น้องชาวนาไทย โปรตีน สิบแปด ชนิดแน่นอนไว้ ใช้ได้ทุกไรทุกแปลงนา ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตดี สุขภาพพืชนี้งามหนักหนา ไม่มีสารพิษปลอดภัยชีวา เพื่อพี่น้องชาวไร่ชาวนา พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทอง เพราะอะมิโนเข็มทองของไทย ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจ แบบผงลงดินงอกงามทันใด พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทอง เพราะอะมิโนเข็มทองของไทย ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจ แบบผงลงดินงอกงามทันใด ทางรอดนี้ต้องรู้ประหยัด ลดต้นทุนให้เกษตรมั่นใจ เข็มทอง